สวัสดีค่ะ JCI มาพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้มีผู้นำนะคะ มาเบิกสินค้าเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าสินค้ากลุ่มนี้นะคะจะไปที่ไหนคะ
สวัสดีครับบรรดาสมาชิกจอยคอยของเรานะครับ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาเบิกสินค้านะครับ ยาน้ำไฟจีนหยุ่งเหิงนะครับ ที่สาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ JCI มานะครับ หมู่บ้าน The Fusion นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเราก็จะ ส่งไปที่ ประเทศลาวนะครับสปป.ลาวก็
ต่างประเทศเลย
ต่างประเทศทั้งหมดก็น่าจะ9โกแล้วนะฮะ
อือหือ
9โกแล้วนะตรงนี้นะครับ สินค้ายังไม่ถึงนะครับ แต่มีคนจองหมดแล้ว
แล้วก็โอนตังมาแล้วเรียบร้อย
โอนตังมาแล้วเรียบร้อย สินค้ายังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ มีคนจองมาหมดแล้วนะพอไปถึงปุ๊บ
คือมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้ว
อืมสุดยอด
พอไปถึงปุ๊บก็จะโอนตังกลับมาอีก
อื
นะฮะเป็นอย่างนี้ฮะทุกรอบนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ม
นะครับ เราทำงานยังไงนะครับทำงานแบบ โทรศัพท์ครับ
อืมออนไลน์เลย
ใช้ออนไลน์ครับ สอนงานทางออนไลน์นะครับ
สมาร์ทโฟนอืม
ฉันสอนงานทางออนไลน์ แล้วก็แนะนำลูกค้าทางออนไลน์นะครับ
อืม
ว่า ลูกค้าเอาไปใช้แล้วนะครับ ดื่มแล้วดีนะครับ หลายๆคนที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายๆไม่ว่ามะเร็งนะที่นู่นเยอะมากนะครับ ที่สปป.ลาว แล้วก็มีคนหนึ่งที่
อืม
ลูกค้าเป็นโรคปอดนะครับไปหาหมอแล้วนะครับ
อืม
ไปหาหมอ หมอให้ออกไปโรงพยาบาลไปอยู่ที่บ้าน
อืม
ไม่รู้เป็นปอดอะไรนะครับ ก็คือ ตอนนี้ ซื้อยาไปแล้วนะครับ เที่ยวที่แล้วซื้อคนเดียวไป5 ขวดเลย
อื
นะซื้อคนเดียวไป5
ม
ขวดแล้วเขาบอกว่ากว่ายาจะมาถึงเขาบอกกลัวเขาไม่ได้กินต่อเนื่อง นะครับทั้งหมดนี้ก็คือก็จะส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ที่สปป.ลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะก่อนจบทักทายเป็นภาษาลาวหน่อยค่ะ
สบายดีนะครับ พี่น้องชาวลาวนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวเนาะบ่ว่าที่เป็น ทางปักสุราษฎร์ปักซันนะครับกับ คำม่วนนะครับสปป.แถวคำม่วนนะครับ แถวแขวง ท่าแขกนะเมืองท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนนะครับทางพุ่นกับ มีสาขานะครับ อยู่ใกล้ ทางนครพนมเนาะแล้วก็อยู่ ทางมุกดาหารนะครับก็อยู่ใกล้ทาง ปักซันเนาะทางนู้นเนาะ จังหวัดบึงกาฬเนาะใครสนใจเนาะใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับ ติดต่อผู้นำของเราได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ 0923 319 092 319 0066 เด้อสบายดี